สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการวางตัว Layout ผังโครงการนะครับ ก่อนอื่นครับให้เราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อน ในตัวโปรแกรมนะครับผมได้เตรียมเฉพาะผังโครงการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง มีเฉพาะตัว Landscape แล้วก็ตัวรั้ว ต่างๆนะครับ ซึ่งการสร้างตัวรั้วเนี่ยผมได้สร้างจากคำสั่ง wall ทั่วไปนะครับ ก็คลิกดูจะเป็นตัว wall นะครับ ส่วนคานก็เป็นคาน เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเราสร้างสร้างงานบ้านพักอาศัยทั่วไป ให้นึกถึงหน้างานก่อสร้างจริงๆนะครับ ว่าเราสร้างยังไงเราก็สร้างตัว ผังโครงการประมาณนั้นนะครับ คราวนี้ มันก็ยังเหลือในส่วนที่เป็นตัวอาคาร ถ้าเราจะมาสร้างในผังโครงการ สมมุติว่ามีไทป์เดียวกันทั้งหก หกหลังนะครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้างทั้งหกหลังในหน้านี้นะครับ เราใช้วิธีการสร้างโดยการสร้างแยกไฟล์นะครับ ให้มีเฉพาะไฟล์อาคารเปล่าๆ ตัวนี้นะครับเป็นไฟล์อาคารเปล่าๆที่ผมสร้างขึ้นมา แล้วผมก็เซฟเป็นอีกโปรเจกต์งานหนึ่งนะครับ คราวนี้วิธีการเอามาวางในผังโครงการเนี่ย เราจะใช้วิธีการลิงก์เข้ามานะครับ โดยการไปที่ผังโครงการของเรานะครับ แล้วก็ไปที่หน้าแปลน มาที่หน้าแปลนนะครับ จากนั้นก็ทำการ มาที่แถบ Insert เลือก Link Revit นะครับ แล้วก็โหลด ตัว อาคารเข้ามานะครับ นี่นะครับอาคารของผมได้แล้วกด Open เข้ามาเลย เวลาเราโหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ พวกนี้มันจะเป็นไฟล์ลิงก์เราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ในหน้านี้นะครับ เราต้องกลับไปแก้ไขยังโปรเจกต์งานหลักของเรา คราวนี้วิธีการจัดตำแหน่งนะครับ ก็ใช้วิธีการ move ธรรมดาทั่วไป move นะครับปึ๊บ ผมต้องการหมุนตัวอาคารก็ใช้คำสั่ง rotate หมุนไป เก้าสิบ องศา แล้วก็ move ให้ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำการ copy ไปนะครับ แต่ละอาคาร copy อีกฝั่งหนึ่ง ขอใช้คำสั่งตัว mirror แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror draw axis วาดแกน mirror เห็นไหมนะครับอ่าไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขยับขยายเอานะครับให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูรูปสามมิติ ทรี ดี View เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ตัวอาคาร เข้ามาอยู่ในตัวผังบริเวณโครงการแล้วนะครับ คราวนี้หากมีการแก้ไขตัวอาคารนะครับสมมติว่าผมจะทำการแก้ไขตัวอาคาร ผมเปิดโปรเจกต์ไฟล์งานตัวอาคารเข้ามา ผมขอลบ แผงผนังช่องลมตัวนี้แล้วกันนะครับคลิก delete ทิ้งไป จากนั้นก็ทำการเซฟไฟล์ครับ เซฟ แล้วกลับมาที่หน้าผังโครงการนะครับมาที่แถบตัว Project Browser Revit Link นะครับด้านล่างสุดเลย คลิกขวาครับ เลือก Reload หรือจะเลือก Reload From ก็ได้นะครับ Reload From ก็เลือกไฟล์เข้ามาเหมือนเดิม ผมขอเลือกเป็น Reload From แล้วกันนะครับ Reload From แล้วก็ค้นหาไฟล์โปรเจกต์งานของเรา เปิดขึ้นมา เห็นไหมครับ พวกแผง ผนังมันก็จะถูกอัปเดต ให้เราแล้วนะครับทั้งหมดของโครงการเลย นี่นะครับแผงผนังช่องลมนี้หายไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการนำโมเดลตัวอาคารเข้ามายังตัวผังโครงการก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ